ด่วนยูทูบเบอร์ปากแจ๋วล่องใต้นะครับทุกท่านนะมาฟังกันดูครับ
ยูทูบเบอร์สาย ลุงพลยังด่าพี่เดไม่หยุดครับจัดการพรุ่งนี้หน่อยอ๋อไม่ต้องห่วงแล้วครับ ผมได้แจ้งพี่แต้มไปเรียบร้อยแล้วพี่แต้มก็ดำเนินการแจ้งตำรวจมีคนหนึ่งเป็นคนใต้ สามจังหวัดชายแดนภาคใต้อยู่ในเขตน่าจะตำรวจภูธรภาคเก้าหรือภาคแปดน่าจะเป็นภาคเก้านะมีอยู่คนหนึ่งอันนี้เราก็มีชื่อมีนามสกุลในคนนี้ก็มีคดีอยู่ที่สภ.บ้านเป็ด
ฮะ
จังหวัดขอนแก่นยังไงบ้านเป็ดนะไอคนใต้เนี่ยนะที่ด่าผมเนี่ย
อืม
ไม่นานหรอกครับ นะเดี๋ยวไม่ต้องนานนะครับผมบอกพี่แต้มไปแล้วพี่แต้มเขาดูแลเขาก็ประสานตำรวจตำรวจดูแลนะครับนั่งด่าผมทาง YouTube นะครับด่าไปเถอะครับนะเดี๋ยวก็เรียบร้อยฮะเดี๋ยวต้องขึ้นศาลคดีเก่าที่สภ.บ้านเป็ดยังไงยังมีอยู่นะ รู้หมดชื่อนามสกุลอะไรที่นะไอคนเนี้ย ไออยู่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ย อ่ะ เดี๋ยวพี่แต้มเขาจัดให้ไม่ต้องห่วงนะด่าไปนะครับถ้าคุณยังไม่เที่ยวบินประมาท แอดคาราบาวทนายเดชาพี่แต้มพี่เรวัช เดี๋ยวนะครับ
ครับผมกราบสวัสดีครับสวัสดีพี่พี่แม่ป้า เอฟ ซี ทุกท่านนำเข้าสู่ช่อง จอนนี่ แฟมิลี่ นะครับผมเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ฝากดูโฆษณาจนจบอย่ากดข้ามโฆษณานะครับคอมเมนต์คอมเมนต์ด้วยเหตุผลถ้าคิดเหตุผลไม่ออกก็ หัวใจรัวๆกันเหมือนเดิม ต้องบอกว่า จำได้ไหมที่ผม <laughs> ที่ผมทำคลิปว่า มีคนจะไปแจ้งร้องร้องเรียนร้องภาษีตรวจสอบทนายเดชานะครับผมก็คือช่องอะไรนะคนนิรนามคนนิรนามอะไรนี่แหละเออ นะครับ <laughs> แล้วก็บอกว่าด่ามันเลยด่ามันเลยเดี๋ยวถ้าด่าไปด่ามาเดี๋ยวมันก็กลัวบ้างแหละเออมันไม่เก่งจริงอะไรทำนองเนี้ยคือคือพูดแบบ ดูถูกทนายเดชามากเลยนะครับว่าทนายเดชาจะกลัวอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่ามาด่าเขาอะไรอย่างเงี้ยเออที่ไหนได้ <laughs> ในทางกลับกันครับทุกท่านทนายเดชาจะตามล่านะครับผมเออตามล่าตัวยูทูบเบอร์ เอฟ ซี พลแตนนะครับผม นะฮะโอ้โหแต่ว่าเขาก็เขาก็ว่าแรงจริงนะอะไรนะ ขออนุญาตนะขออนุญาตอาจารย์เดชานะครับไม่ได้ว่าอาจารย์เดชานะแต่เขาใช้คำว่าตอนนี้ เอฟ ซี ของไอ้คนเนี้ย เอฟ ซี ของไอ้คนนิรนามเนี่ยเขาใช้คำว่า ทนายเดรัตเดรัตจุดจุดทนายเดรัจฉานอะไรทำนองเนี้ยนะครับผมแบบคือแบบมันแรงมาก ทนายเดชาต้องจัดการนะครับผมเออ แล้วมันก็จะร้องจุกรู <laughs> อะไรแบบนี้ไม่ออกนะครับเออ นะครับผมฝากอาจารย์เดด้วยนะ
คุณก็จะติดคุกติดตารางคนใกล้ตัวลุงพลแนะนำให้ไปออกทีวีศาลจำคุกยี่สิบปีแล้วเสือกไปออกทีวีไปแนะนำเขา พอไปออกทีวีนี่คนแม่งก็ด่าทั้งบ้านทั้งเมืองเลยทำไปทำมาก็ ช่องป้าแตนก็ปลิวไป เคยมีรายได้เดือนละสองสามแสนตามข่าวตอนนี้ก็ไม่มีรายได้เลยทำไปทำมาก็เดี๋ยวก็จะฝาบ้านก็ไม่เหลือ
ฮะ
รถเริ่มจะเอาที่ไหนผ่อนเนี่ย
เออ
นะครับ นะเพราะลุงพลป้าแตนนี่แกอยู่ได้เพราะแกทำมาหากินขายของขายอะไรผ่าน YouTube แกก็ จบเลยเพราะอะไรเพราะมีไอ้พวกยูทูบเบอร์ไอ้คนใกล้ตัว ลุงพลป้าแตนบางคนผมได้ข่าวมาจากคนใกล้ตัวลุงพลป้าแตน บอกแล้วแม่ก็แนะนำว่าศาลจำคุกยี่สิบปีแล้วเราต้องพูดบ้างเราเงียบเงียบไปได้เราต้องไปพูดพอพูดแล้วเป็นไงไอ้ชิบหายทัวร์ลง ไปวิพากษ์วิจารณ์ศาลไปออกรายการทีวีไปบอกว่า คนที่ทำให้น้องชมพู่ตายคือปลาส้มไอ้คนก็ด่ากันไอ้ชิบหายศาลตัดสินว่า
อืม
ลุงพลมีความผิดแล้ว ดันไปโทษหมาอีกคนก็ด่าเขาอีกแล้วก็คนที่เขาเลี้ยงหมาแม่งเยอะเขาบอกเอ้าชิบหายไอ้กูฮะอุตส่าห์ติดตามมาศาลที่พิพากษาว่ามีความผิดฐานประมาท
อืม
แล้วก็พรากเด็กแล้วจำคุกยี่สิบปีดันไปโทษหมาคนเลี้ยงหมาเขาก็เลยหมั่นไส้
อ๋อ
ตาพลอีก นะมันเนี่ยนะตาพลเนี่ยจริงๆนะลึกๆแล้วแกอาจจะไม่มีอะไรก็ได้
อืมครับ
นะแต่ปรากฏว่าเจอไอ้พวกยูทูบเบอร์ทั้งหลายเนี่ยคอยเสี่ยมคอยอะไรมีนักกฎหมายกฎหมายเอาไปหิวแสงไปอะไรต่างๆนะไปเชียร์เข้าไปไม่ผิดครับสู้เถอะครับเรายังมีศาลอุทธรณ์ศาลฎีกาไปนั่งวิพากษ์วิจารณ์ศาลไปไง
อืม
นะคนในกระบวนการยุติธรรม เขาก็เป็นไงเขาก็หมั่นไส้ นะแล้วคนก็ด่ากันทั้งบ้านทั้งเมืองตอนนี้ก็เป็นไงยูทูบเบอร์อะไรไอ้ไอ้ช่องยูทูบยูทูบก็เป็นไงสูญหายตายจากไปเลยแล้วจะเอาที่ไหนกินที่ไหนแดกกันนะทุกวันเนี้ย
อ่า
ทำไปทำมาก็เดี๋ยวก็ฝาบ้านไม่เหลือรถรถรถตู้ต้องผ่อนต้องอะไรอยู่หรือเปล่าผมไม่รู้อะ
<laughs> เออ
นะมันก็ช่องทางทำมาหากินไม่ได้เลยอะ ศาลจำศาลจำคุกเราเราไปนั่งออกทีวีเออผมไม่ได้ทำผิดครับผมไม่ได้ทำผมไม่ได้ทำปลาส้มมันทำ
อ้าว
ผมไม่เข้าใจเลยคนใกล้ตัวทำไมมันแนะนำแบบนี้ไม่ออกทีวีได้ยังไงอ่ะเราแพ้คดีแล้วก็เงียบๆไปนะถ้าเราเป็นนักกฎหมายเราเป็นกองเชียร์ตะพลต้องบอกว่าตะพล ความจริงพูดกี่ครั้งมันต้องเหมือนเดิม
เออครับ
นะอย่างเมื่อเช้ากินข้าวยังถามตอนเช้าถ้ากินแล้วก็บอกว่ากินแล้วกลางวัน
อืม
ก็ต้องบอกว่ากินแล้วเย็นก็ต้องบอกว่ากินแล้วแต่ไม่ใช่ตอนเช้ากินข้าวยังตอบว่ากินแล้วพอกลางวันบอกยังไม่ได้แดก
ครับ
นะนะพอตอนเย็นบอกว่าอะไรแดกแล้วอย่างเงี้ยติดคุกครับเขาเรียกว่าโดนจับพิรุธหรือจับ โกหกเงียบๆไปเดี๋ยวผมจะจะฟ้อง ตะพลนางแตนจะฟ้องมาทั้งนี้โอ้โหอย่าเลยครับเอาตัวให้รอดก่อนนะยี่สิบปีมันหนักนะแล้วไอ้ไอ้ไอ้ยูทูบเบอร์ทั้งหลายที่มันเอ่อคอยเสือกคอยอะไรต่างเนี่ย มันจะทำให้ตาพลเนี่ยโดนถอนประกันหรือเปล่ามันเสี่ยงนะถึงแม้ตอนนี้เขายังไม่รู้ไม่ยื่นแสดงว่าเขารวบรวมรูเขาจะเอาให้มันแน่น นะนะครับเพราะนั้นก็ฝากอย่าไปหลงเชื่อนักกฎหมายก็เหมือนกันนะ ศาลตัดสินจำคุกแล้วต้องต้องต้องเอ่อต้องอะไรต้องให้จำเลยเนี่ยสงบปากสงบคำไม่ใช่ไปเชียร์เอายอดไลค์ จะไปอ้างรัฐธรรมนูญเอ่อว่าศาลยังไม่ถึงที่สุดสันนิษฐานเป็นผู้บริสุทธิ์ นะอย่าลืมนะคำพิพากษามันผูกพันคู่ความแล้วนะคุณไปพูดอะไรที่แตกต่างจากจากศาลตัดสินเนี่ยแสดงว่าคุณไม่ได้เคารพอย่างเกรงเลย นะนี่นะ
อืมครับทนายเดชาพูดมีเหตุผลนะครับผม แต่ย้ำอีกเรื่องหนึ่งนะผมไปก็เงียบจริงๆนะวงแตกครับผมเมื่อเช้าผมขับรถรถรถผ่านไปทางโน้นแหละนะครับก็เลยแวะเข้าไปดูไปดูแล้วก็ไปไปขอพรพญานาคนะครับเมื่อเช้า นะครับก็ปรากฏว่า เอ่อไม่มีอะไร <laughs> เงียบปิ๊บนะครับยูทูบเบอร์ไม่โผล่สักคนไม่จ้องเลยนะฮะก็ไม่รู้ว่าไปไหนกันหมดนะครับ เออ แล้วกองเชียร์อย่างที่อาจารย์เดย์พูดแต่ผมก็พูดมาหลายครั้งเหมือนกันนะพูดมาหลายเทปด้วยนะผมเตือนตลอดนะฮะ ที่พลแตนเดือดร้อนจนถึงทุกวันนี้นะครับก็เป็นเพราะยูทูบเบอร์นี่แหละนะครับผมที่แบบทำคอนเทนต์นะครับผมสร้างความวุ่นวายด่าทอกันใส่ร้ายใส่ความกันในโลกโซเชียล นะครับความเดือดร้อนจึงบังเกิดไปที่พลกับแตน นะฉะนั้นแล้ว เอฟ ซี เลิกเชียร์ได้แล้วทีนี้พวกนักกฎหมายอย่างที่ ทนาย ทนายเดชาบอกเนี่ยนะครับผมพวกนักกฎหมายที่เข้าข้างทางพลกับแตนเนี่ยนะฮะก็แทนที่จะห้ามปรามนะครับผมดันไปยุยงส่งเสริมอีกให้เกิดเรื่องเกิดราวอีกนะครับผม เออโอ้ยนะครับปัญหามันก็เลยเกิดอยู่นี้นะครับผมอ่ะ ตอนนี้จารย์เดก็กำลังล่าตัวคนที่ด่านะครับผมที่อยู่ทางใต้ นะครับก็รอลุ้นดูว่าจะเป็นใครนะครับผม <laughs> แต่วันนั้นไม่รู้ว่าคนนั้นอ่ะอ่าอยู่อยู่อยู่ทางไหนผมไม่รู้นะ คนที่ให้เร่งให้ตรวจสอบภาษีจารย์เดนะครับ <laughs> ผมก็งงๆอยู่ว่าเฮ้ยมันยังไงวะเนี่ยเออไปหมิ่นเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยผมก็ยังทำคลิปอยู่เลยแต่ผมทำแค่คลิปเดียวจริงๆว่าจะทำสักสองคลิปแหละแต่ก็เลยทำไปแค่คลิปเดียวเพราะผมไม่มีเวลาไงมันยุ่งอยู่ นะเดี๋ยวก็ข่าวอื่นมาอะไรอย่างเงี้ย นะครับทุกท่าน ตอนนี้จอนนี่ก็ ยังคงอยู่ที่สำนักอัยการนะเพราะว่าพักเที่ยงนะครับผม ก็ใช้เวลาอยู่พอสมควร นะโอเคนะครับผมก็ ขออนุญาตจบคลิปแต่เพียงเท่านี้เจอกันคลิปถัดไปนะครับผมผมก็ลงคลิปทุกๆหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงนี่แหละไม่เกินนี้นะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ